สำหรับมาตรการที่ธ.ก.ส.ได้ดำเนินการช่วยเหลือ เกษตรกรอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งเป็นมาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลที่มอบหมายให้ธ.ก.ส.ได้ทำนะครับตอนนี้ก็มีมาตรการคู่ขนานเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าว ซึ่งก็มีโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีนะครับซึ่งในปีนี้ก็มีวงเงินอยู่ประมาณ 15,000 ล้านบาทนะครับซึ่ง จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่าง การเก็บรักษาข้าวเปลือกโดยไม่ต้อง รอขาย ข้าวในช่วงที่ราคาตกต่ำนะครับสำหรับข้าวที่ชะลอนะครับต้องมี ต้นข้าวตั้งแต่ 20 กรัมขึ้นไปความชื้นไม่เกินร้อยละ 15 สิ่งเจือปนไม่เกินร้อยละ 2 วงเงินสินเชื่อ ข้าวเปลือก หอมมะลิในเขต 23 จังหวัด นะครับก็ตั้งแต่วงเงินตั้งแต่ 10,400 ถึง 11,000 บาทต่อตันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื้นของกำข้าวนะครับ ข้าว หอมมะลินอกเขต 23 จังหวัด ตั้งแต่ 8,900 บาทถึง 9,500 บาทต่อตันอันนี้ก็ตามความชื้นของกำข้าว ข้าวเจ้า 5,400 บาทต่อตัน ข้าวปทุมธานี 7,300 บาทต่อตันข้าวเหนียว 8,600 บาทต่อตันอันนี้ก็เป็นวงเงินที่แต่ละคนจะได้นะครับว่าเป็นวงเงินสินเชื่อสำหรับวงเงินกู้เกษตรกรรายละไม่เกิน 300,000 บาท นะครับสหกรณ์การเกษตรแห่งละไม่เกิน300 ล้าน กลุ่มเกษตรกรแห่งละไม่เกิน20 ล้าน วิสาหกิจชุมชนแห่งละไม่เกิน5 ล้านบาท ตัวนี้นะครับ ไม่คิดดอกเบี้ย ครับไม่คิดดอกเบี้ยในช่วง กำหนดชำระคืนภายใน5 เดือน นับถัดจากเดือนที่รับเงินกู้ความหมายก็คือถ้าเรารับเงินกู้ตั้งแต่เดือนธันวาก็จะเริ่มนับตั้งแต่เดือนมกรา ภายไปถึง5 เดือนก็
ไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับก็เริ่มตั้งแต่บัดนี้นะครับถึง 28 กุมภาพันธ์ ปี 2564 อันนี้ก็คือโครงการ คู่ขนานซึ่งเรียกว่าโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีสามารถติดต่อได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขา